สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูโต๊ะทำงานที่ชั้นล่างของปอยกันค่ะ ตอนนี้ปอยสั่งซื้อแผ่นเส้นใยไม้อัด IKEA Skadis อันนี้มาติดตกแต่งเพิ่มนะคะ ลักษณะจะเป็นแผ่น pegboard แบบนี้ค่ะ อันนี้ปอยไม่ได้เจาะติดกับผนังนะคะ ปอยใช้เป็นที่หนีบหนีบกับโต๊ะแบบนี้ค่ะ ตัวที่หนีบอันนี้ขายแยกกับแผ่นไม้อัดนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูที่แผ่น pegboard กันนะคะ นี่ค่ะเริ่มที่ทางซ้ายอันนี้ปอยแขวนเป็นที่เสียบปากกาเอาไว้นะคะปอยเอามาเสียบที่ดึง keycap แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสียบไว้แบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็ทางขวาอันนี้จะเป็นกล่องใส่ของแบบนี้ค่ะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ นี้ปอยเอามาใส่พวกสวิตช์คีย์บอร์ดค่ะ กล่องพวกนี้แขวนติดกับแผ่นไม้อัดแบบนี้นะคะ จะมีที่แขวนแบบนี้ค่ะ เวลาจะแขวนก็เสียบแขวนไปแบบนี้เลยนะคะ ใช้ได้สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างปอยวางโชว์คีย์บอร์ดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็ใช้ที่แขวนเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นที่แขวนตัวยาวแบบนี้นะคะ อันนี้เอามาวางโชว์คีย์บอร์ดได้กำลังดีเลยค่ะ แขวนได้พอดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางขวาอันนี้จะเป็นที่หนีบกระดาษค่ะ อันนี้ก็แขวนกับตัวแผ่นไม้อัดเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะจะมีที่แขวนอยู่นะคะ ไว้เอามาแขวนรูปค่ะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็กล่องอีก2กล่องข้างล่างปอยเอามาใส่หูฟังบลูทูธค่ะ ก็เป็นแผ่น pegboard ที่น่ารักแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ปอยชอบมากๆเลยค่ะ มาดูที่ทางด้านขวาของโต๊ะกันต่อนะคะ ที่ด้านขวาอันนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ โคมไฟอันนี้ปอยซื้อที่โฮมโปรค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างอันนี้ก็เป็นหูฟังบลูทูธนะคะ อันนี้เป็นของหัวเว่ยค่ะ ที่ด้านหลังเป็นที่เสียบปากการูปน้องหมาชิบะนะคะ ปอยเอามาเสียบปากกาสไตลัสค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ชาร์จ Apple Watch แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ ฝั่งนี้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ฝั่งนี้เอาไว้ชาร์จ Apple Watch แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายอันนี้ปอยวางเป็นชั้นวาง MacBook นะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านล่างก็วางคีย์บอร์ดเอาไว้นะคะ อันนี้เป็น RK68 ค่ะ ส่วนอันนี้เป็น Magic Mouse นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธ divoom tivoo ค่ะ ส่วนคีย์บอร์ดที่ตอนนี้ปอยใช้อยู่ประจำจะเป็น anne pro อันนี้นะคะ ใช้คู่กับเคสไม้แบบนี้ค่ะ อันนี้ปอยชอบมากเลยนะคะ ส่วนเมาส์ก็จะเป็น Logitech Pebble M350 ตัวนี้ค่ะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นไมโครโฟนสีชมพูของ Razer นะคะ อันนี้ก็ใช้ดีค่ะ ถัดมาจะเป็นตู้ที่ด้านข้างนะคะ อันนี้ปอยก็วางของไว้นิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นนาฬิกานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่วาง iPad ค่ะ วางไว้ทั้ง iPad mini แล้วก็ iPad Air 3 นะคะ แล้วก็ทางซ้ายจะเป็นที่เสียบปากกาค่ะ ปอยเอามาเสียบพวกปากกาสไตลัสแล้วก็ Apple Pencil นะคะ แล้วก็ที่ด้านหน้าวางโมเดลโทโทโร่ตั้งโชว์เอาไว้ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับโต๊ะทำงานที่ชั้นล่างของปอย ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ